รถอัมพาตรักษาเฉียบพลันเคลื่อนที่หรือเราเรียกว่ารถ Mobile Stroke Unit นะคะ ก็คือจะเป็นรถพยาบาลที่มีความแตกต่างจากรถพยาบาลทั่วไปก็คือว่าภายในเนี่ยเราจะมีเครื่องเอ็กซเรย์สมองคอมพิวเตอร์อยู่ ซึ่งจะสามารถสแกน ดูว่าคนไข้ของเราเนี่ยที่มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมีสาเหตุจากอะไร เพื่อมันจะแยกดูว่าคนไข้ของเราเนี่ยเป็นโรคสมองขาดเลือดหรือเป็นเลือดออกในสมองนะคะแล้วก็จะรักษาตามสาเหตุของคนไข้ได้ค่ะ ในรถของเราเนี่ยนะคะก็จะประกอบด้วยเครื่องอุปกรณ์ที่เจาะเลือดนะคะเพื่อตรวจความพร้อมในการก่อนการให้ยา มีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะคะเพื่อสแกนดูภาพสมองของคนไข้นะคะในรถ MSU ของเราเนี่ยในทีมก็จะประกอบด้วยแพทย์ฉุกเฉินนะคะแล้วก็มีพยาบาลนะคะพอรถพยาบาลนี้คันนี้ไปถึง MSU ไปถึงที่หน้าบ้านของคนไข้เนี่ยเราก็จะทำการรักษาได้ตั้งแต่ที่หน้าบ้านของคนไข้เลย โดยจากการการตรวจร่างกายโดยแพทย์ฉุกเฉินกับพยาบาลเจาะเลือดนะคะ แล้วก็ทำ video call นะคะ conference telemedicine กันกับหมอประสาทแพทย์ที่อยู่ที่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่ใด ๆ ก็ตามนะคะ เพื่อประเมินดูตรวจร่างกายคนไข้ร่วมกัน แล้วก็ประเมินภาพเอ็กซเรย์สมองของคนไข้ค่ะ ก็คือในการระบบการตรวจรักษาทั่วไปเนี่ยก็คือคนไข้ต้องมาเจอหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ตรวจร่างกายกัน แต่ระบบโทรเวชกรรมนะคะคือ telemedicine หรือ telehealth เนี่ยเราสามารถตรวจคนไข้ได้โดยที่คนไข้ไม่จำเป็นต้องมาถึงโรงพยาบาลนะคะ อาจจะอยู่ที่ใดก็ตามจะอยู่ที่บ้านที่ทำงาน แล้วก็เป็น video call home คุยกันนะคะแล้วก็ตรวจร่างกายกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะทำให้เราสามารถรักษาคนไข้โรคอัมพฤกษ์อัมพาตของเราเนี่ยได้ทุกที่ไม่ว่าเหตุที่ของคนไข้ของเราเนี่ยจะเกิดอยู่ที่ไหนก็ตาม มันก็จะทำให้การรักษาเนี่ยมันกระชับประหยัดระยะเวลาเวลาที่ใช้ในการรักษาสั้นและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าจากแบบเดิมเนี่ยนะคะคนไข้ต้องมาถึงโรงพยาบาลเท่านั้น ซึ่งกว่าจะมาถึงโรงพยาบาลรถติดมาก บางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เลยระยะเวลาในการรักษานะคะ เพราะว่าการให้ยาสลายลิ่มเลือดเนี่ยมันจะให้ได้ภายในสี่ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเกิดคนไข้เสียเวลาใช้ในการเวลาไปกับการจราจรจนมันเลยเวลาไป คนไข้ก็จะพลาดโอกาสในการรักษานะคะ ซึ่งรถ Mobile Stroke Unit อันนี้เนี่ยก็มีข้อดีก็คือว่าทางโรงพยาบาลเราสามารถขับรถคันนี้ไปรักษาได้ถึงหน้าบ้านคนไข้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดเวลาในการที่คนไข้เดินทางมาถึงโรงพยาบาล แล้วก็จะสามารถรักษาได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นภาวะสมองขาดเลือด หรือภาวะเลือดออกในตัวเนื้อสมองนะคะ ถ้าเกิดมาเลยไปนะคะ คนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพิการมีความทุพพลภาพนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของอัตราการเสียชีวิตได้นะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าในการศึกษาต่างๆเนี่ยถ้าเราให้ยาสลายลิ่มเลือดทาน คนไข้ก็จะกลับมามีชีวิตประจำวันกลับมาทำงานได้ตามปกติได้ประมาณมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะคะ มีอาการเรื่องของปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัด โทรมาได้เลยค่ะ ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง กด เจ็ด นี้นะคะ ทางโรงพยาบาลของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ในการรับแล้วก็คัดกรองค่ะ ก็ในสถานะของโควิดเนี่ยนะคะ เราก็ยังให้บริการได้ตามปกติ เพราะว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันเกิดได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว มีประโยชน์ก็คือว่าการบริการก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยลดโอกาสในการติดและในระหว่างการเดินทางมาถึงโรงพยาบาลได้ด้วย